ลูกน้องผมครับ จ้างแทน
ไม่ได้เรื่อง
จ้างแทนโต้งแล้ว ไอ้หนูขับไปดิลูก
ค่าจ้างเท่าไหร่คะ
ขับไปดิลูกไป กินได้ครับ
ยอดอร่อยมาก นี่คือเฮียหวานนะคะ นี่นะคะ สุดยอด สุดยอด โจ๊กอร่อยมาก อันนี้
ขอบคุณครับสำหรับมื้อนี้นะครับ